อุปสรรคของคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จ มันง่ายมาก ถ้าสังเกตดีๆคือ เป็นอายุน้อยร้อยคอร์สอะเป็นอายุน้อยร้อยคลาสอะเข้างานสัมมนา เออ หนังสือมีเพียบ เรียนรู้ไปหมด ฉันฟังทุกไลฟ์ ฉันฟังพอดแคสต์เยอะมาก แต่สุดท้าย ไม่เคยลงมือทำเลย วันนี้ถ้า you อยากทำอาหารให้อร่อย ถ้า you อยากทำต้มยำกุ้งให้อร่อยอะ you รู้สูตร you ต้องลองทำเว้ย แล้วลองให้คนอื่นชิมว่ามันอร่อยจริงเปล่า แต่ถ้าวันนี้ you แค่เรียนรู้แต่ you ไม่เคยลงมือทำอ่ะ อย่าพูดนะว่ารู้อ่ะ เพราะคนที่รู้อ่ะเขาเรียนรู้จากประสบการณ์คือจากสิ่งที่เขาทำ นั่นแหละมันถึงจะทำให้เราสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้เราได้แต่เรียน แล้วเราบอกว่าเรารู้ แต่เราไม่เคยทำ ไม่ได้เรียกว่ารู้จริง เรียกว่าเรียนเฉยๆค่ะ